อบกินอะไรแบบจุกจิกจุกจิก
ถึงง่วงยัง
อืม
อีกโรงเรียนฟัง
อืม
เด็กไม่ โรงเรียนไม่ได้ โรงเรียนจากประจำคุณ
พี่พลอยขอบคุณค่ะ
อยู่ในเมือง
อืม
อะไรนะอะไรนะมา
อืม ตอนทิศไพวันบวชตอนมีกิจนิมนต์รับปัจจัยไหม ถามโง่ๆถาม คำถามเหมือนแบบ ไม่มีสมองแต่มีเขาอะคำถามเหมือนคนมีเขาถามอะไม่เหมือนคนมีสมองถามถามโง่
ก็เซ็น ที่มัน
ๆฮะได้ค่ะ นี่ค่ะ
มัน
อืม200,000เลยเหรอคะทำไมเยอะจัง ขอบคุณค่ะ เซ็นไปเมื่อกี้ได้200,000จบ ค่าตัว ค่าตัวดาราสาว200,000 บาท พี่ก็มองหน้าเลยนะว่า200,000 200,000 กีบ200,000 กีบ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ให้หนูหน่อยนะ มาถ่ายรายการค่ะพี่พัฒน์ไม่ถ่ายรายการ เจจัดเปอร์นี่ตอน PK กับเจจ้อเนี่ยหล่อนเนี่ยไปส่งของขวัญให้เจจ้ออย่างเดียวเลยนะหล่อนเนี่ย หล่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยจะตื่นนะ ตอนฉัน PK กับเจจ้อนะหล่อนไปเปย์เจจ้อหนักมากเลยนะเจจัดเปอร์เนี่ย <laughs> เขาเป็นลูกสาวเจจ้อ ผมสวยมากขอบคุณค่ะ วันนี้หวานจังขอบคุณค่ะ ใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะขอบพระคุณค่ะ ใจดีขอดอกกุหลาบใจดีขอดอกกุหลาบจัดมาเลย จบ สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ อยากให้แต่งเป็นลุควันตรุษจีนตรุษจีนวันที่เท่าไหร่วะ
29นี้ใส่ไปมีชุดจีนนะชุดจีนเรามีชุดหนึ่ง ไซส์นี้เลย 5XL
พี่ก็ต้องตื่นก่อน
เออควรนะ มีอยู่นะชุดตรุษจีน
ไม่เอาครับพัก ส่งของขวัญให้หนูหน่อยส่งของขวัญให้หนูหน่อย ส่งดอกกุหลาบมาค่ะขอดอกกุหลาบด้วยนะจ๊ะ กุหลาบกุใจคนละดอกได้ไหมล่ะกุหลาบกุใจคนละดอกได้ปะล่ะ เออกุหลาบกุใจคนละดอก ไปบอกเจ๊ก๊อฟหนุ่นอยากให้ผมแบบปล่อยยาวอ่ะไปบอกเจ๊ก๊อฟ
อืม ทำไมบอกฉันหรอกนะรำคาญ มาบอกแล้วจะเอานั่นเอานี่
เจ๊ก๊อฟบอกรำคาญ
พี่ป๊อปมาถึงแล้วนะ
บาร์บี้บาใจ
อะไรนะ สายใต้เมื่อกี้แต่ว่าต้องแต่ว่าส่งมาที่สตูไงชุดที่มาส่งจากสายใต้ อะไรนะ เออพี่ปอเก็บแบบว่าแค่กับตะเข็บแล้วก็เย็บเย็บให้หน่อยแค่นั้นนะให้มันใส่ออกกำลังกายได้ก็จบ แค่กับตะเข็บแค่นั้นพี่ปอกกับตะเข็บแล้วก็เย็บเย็บเย็บข้าง ไม่ คือเราไม่ต้องแก้เลยพี่ปอเพราะมันเป็นชุดเช่าเราแค่แบบเย็บเย็บเย็บเข้า
พี่ก๊อฟเลือกสีชุดให้ไม่สวยเลยทุกคน นางให้ฉันใส่ชุดสีชมพูอะ นางให้ฉันใส่ชุดสีชมพูอะอะไรก็ไม่รู้อะ
เออพี่ปอฝากดูหน่อยนะ เออเดี๋ยวไม่พี่ปอลองเย็บเย็บเท่าที่มันเย็บได้ก่อนเดี๋ยวมันเย็บมือที่สตู
ชุดไม่ค่อยสวยเลย ชุดไม่ค่อยสวยเลย
ยังไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่คือชุดมันเพิ่งส่งมาแต่ว่า
ชุดไม่ค่อยฉ่ำเลยอะวันเนี้ย
คือต้องแก้แล้วก็มาใส่ที่สตูนี่ไงพี่ปอ
งง งง เออว่าลืมใส่นาฬิกา
จริงๆอะ เหรอไม่ใช่คือจากรูปอะน้องแบบไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วแต่ว่า แต่เขาแต่ใช่แต่ตัวเขาเล็กจริงๆนะ
เออ
คือเขาตัวใหญ่เขาสูงเขาสูงใส่รองเท้าร้อยเขาสูง 160
ลุงก๊อฟอะไรก็ไม่รู้งงมาก
อืม
ใช่พี่สตังค์
ของหนูใส่ได้เพราะหนูอะดูชอบเอาของเขามาใช่ส่วนหนูรอที่จะใช้ชุดที่สตู
ลุงก๊อฟนางไม่ค่อยเป็น
ใช่แต่ว่าจะต้องใส่จริงๆนี่ไง พี่บอลฝากหน่อยนะเธอ คือยังอยู่ดีกับอยู่ห้องสตู นี่ก็ดีพี่ก็เห็นอะไรพี่ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยตอนนี้ นี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
เกิดวันอังคารปีชวดอะไร
แล้วพี่ปอแล้วกลับไปนะเดี๋ยวยังไงหนูโทรหาหนูประมาณ
มึงจะไปเกิดวันไหนก็เรื่องของมึงเถอะการที่มึงเกิดวันไหนมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมึงเจริญหรือไม่เจริญ
6 โมงทุ่มหนึ่ง
ไม่เกี่ยวอะไรกับวัน
ฮะ
เกิดวันไหนมึงก็เกิดมาเป็นคนเหมือนกันนั่นแหละ โง่ มัวแต่มาสนใจเรื่องวันเกิดเดือนเกิดอยู่ คนฉลาดก็สนใจแต่การที่จะพัฒนาชีวิตหาความรู้หาประสบการณ์ ทำมาหากินรู้จักเก็บจากออมอันนี้วันๆไม่นั่งทำหาอะไรสนใจแต่ว่าเกิดวันนั้นวันนี้ คงจะเจริญอยู่ชีวิตมั้ง ก็เรื่องจริง ก็เรื่องจริง เกิดวันไหนก็เป็นคนเหมือนกัน ถ้าเกิดวันอังคารเป็นเทวดาก็ว่าไปอย่างเกิดวันไหนก็คนเหมือนคนอื่น นี่ใส่นิดนึงสวยๆ เกิดวันไหนก็คนเหมือนกัน ถูกปะ ถูกไหมเกิดวันไหนก็กุหลาบให้หน่อย ขอกุหลาบหน่อยไม่ได้เหรอ ขอกุหลาบหน่อยสิ ไม่ต้องมาแนะนำให้กูทำผมตรง ไม่ต้องมาแนะนำ มันไม่ได้ง่ายแบบที่พวกมึงพิมพ์ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกมึงพิมพ์ เข้าใจไหม ลมเลิม ลมเลิมมันเวลาลมมันมามันเอาไม่อยู่ ผมมันเสียทรง ผมมันเสียทรงมันวุ่นวาย มันวุ่นวายค่ะมันยาก มันยาก เป็นแพรรี่มันยาก ไม่ใช่ผมตรงมันยาก กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องนี้ไปจบ ไม่ค่ะถ่ายครึ่งวัน เดี๋ยวหมดงานนี้ก็ว่างละหมดงานนี้ก็ว่างละ ถ่ายงานครึ่งวันจะ ทำไมต้องพูดมึงกู ก็กูพอใจจะพูดแบบนี้ กูพอใจ ฟังไม่ได้ก็ออกไปค่ะ กูพอใจ จบไหมฮะจบไหม จบไหมจ๊ะ <laughs> โอเคนะคะโอเคค่ะ นะ ใช่ไหมพี่บุ๋มใช่ไหม เสียงเบาอยู่นะเสียงเบาหน่อยนะเพราะว่าอยู่ในห้องแต่งตัวเสียงเบาหน่อย เสียงเบา จบค่ะเค ขอเจ้าเข้าใจมาส่งกุหลาบดีกว่าขอกุหลาบดีกว่า ขอกุหลาบกูใจดีกว่า ขอกุหลาบกูใจกุหลาบกูใจส่งกุหลาบกูใจมาดีกว่า กุหลาบกูใจ คนละหนึ่งดอกคนละหนึ่งดอก คนละหนึ่งดอก ขอบคุณคุณเจนะคะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีทุกคนค่ะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไม่ใช่รายการสดค่ะเทปอัดเทปไปออนเมื่อไหร่ไม่รู้ ออนเมื่อไหร่ไม่รู้ได้รับกาแฟแล้วขอบคุณค่ะ ได้รับกาแฟแล้ว น้องพลไม่ต้องมาแซวนะน้องพลน้องพลไม่ต้องมาแซวพี่นะจ๊ะ พลทหารพลนะพลทหารพลจบ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะคุยเป็นเพื่อนกันคุยเป็นเพื่อนกันรอเวลารอเวลา รอเวลารอเวลาเข้ารายการ สวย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  สวัสดีค่ะน้องแพรรี่สวยหล่อจัง อากาศหนาวๆสวยมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สาวบาร์บี้เมืองจันทร์ บาร์บี้บาใจ ดูแล้วมีความสุขยิ้มตามเลย ได้รับกาแฟแล้วสั่ง2 รอบแล้วขอบคุณครับกาแฟอร่อยนะ กาแฟอร่อยกาแฟอร่อยจริง กาแฟสั่งได้เลยไม่ผิดหวังนะกาแฟอร่อยจริง ใน TikTok ก็มีตะกร้านะคะหน้าโปรไฟล์กดได้เลย ใน TikTok ก็มีตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะกดสั่งได้เลย สามารถกดสั่งได้เลยวิซีก็อร่อยขอบคุณค่ะ สามารถกดสั่งได้เลย แต่งตาหวานมาก กาแฟอร่อยทานวันละ2 ซองดิฉันก็ทานวันละ2 ซองนะกาแฟดิฉันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพทานได้เลยรสชาติกลมกล่อม หอมรับประกันเรื่องความหอม หอมละมุน สวัสดีค่ะ ค่ะ วันอังคารสีชมพู วันนี้วันอังคารเหรอ วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีอะไรวะสีชมพูอ่ะ เอาใส่ชุดตรงวันเฉยเลย ใส่ชุดตรงวัน งงมาก ใส่ชุดตรงวันเหรอ ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะทุกคนขอของขวัญหน่อย ทุกคนขาขอของขวัญหน่อย
อืม
ขอกุหลาบหน่อยนะขอบคุณค่ะ ขอกุหลาบหน่อยขอกุหลาบหน่อย ขอกุหลาบหน่อยส่งกุหลาบให้หน่อยขอบคุณค่ะ ขอดอกกุหลาบหน่อย กุหลาบกุใจกุหลาบกุใจส่งมาเลยขอบคุณค่ะ กระซิบนิดนึงกระซิบนิดนึง กุหลาบกุใจค่ะกุหลาบกุใจ กุหลาบคนละดอก ส่งมาเลย ลูกน้องสองคนไปไหนนี่ไง เจนลบ ยิ้มหน่อยลูก เออ